ในทฤษฎีของโยคะเนี่ยว่าเอาไว้ว่าให้เดินสายกลาง แล้วก็ให้ยอมรับในสิ่งที่เราเป็นค่ะ ถ้าเผื่อเรายอมรับทุกอย่างในสิ่งที่เราเป็นได้ เราจะมีกำลังใจนะคะ ที่จะทำให้มันเกิดประโยชน์ต่อไปได้ ชื่อของครูนะคะ ชมชื่นสิทธิเวช ปัจจุบันก็อายุ เจ็ดสิบ แล้วก็ใช้วิชาชีพในการดำรงชีวิตคือการเป็นครูสอนโยคะมามากกว่า สี่สิบ ปีแล้วค่ะ ครูเริ่มฝึกเมื่ออายุ สิบเก้า ค่ะ แล้วก็ในขณะที่เราเริ่มฝึกตอนนั้นเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีสุขภาพที่ดีเท่าไหร่ แล้วก็จะเป็นสภาวะของภูมิแพ้นะคะ แล้วก็เกือบจะเป็นเรื่องหอบหืด แล้วก็มีสภาวะของเลือดลมเดินไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าบังเอิญโชคดีได้อ่านหนังสือการสัมภาษณ์ของครูโชติหัสบำเรอ ซึ่งทำให้เป็นจุดสนใจแล้วก็เป็นการจุดประกายที่เราจะทำอย่างไรที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยแข็งแรง โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยยาเท่าไหร่ ครูคิดว่าถ้าเผื่อนับเป็นเดือน มันหายภายในไม่กี่เดือน เพราะว่าครูเอาจริงและฝึกอย่างสม่ำเสมอนะคะ ฝึกให้เป็นวินัยประกอบกับการดูแลเรื่องอาหารการกินนะคะ การใช้ชีวิตของครูด้วยไม่ผาดโผน แล้วก็ทุกอย่างให้พยายามให้มันเป็นสายกลางที่สุดอะค่ะ ถ้าเราเทียบโยคะเป็นเรื่องของธรรมชาติ เราฝึกฝนไปเรื่อยๆ และเดินสายกลางไปเรื่อยๆ หนึ่ง ทำให้กล้ามเนื้อของเรายืดหยุ่นดี ไม่มีการเจ็บไข้ได้ป่วยในทางปวดกล้ามเนื้อมากมาย เคล็ดยอกอะไรพวกนี้ ทีนี้พอเราฝึกลึกขึ้น เราต้องมีการใช้ลมหายใจในการเคลื่อนไหว ตัวลมหายใจมันก็จะไปทำให้เลือดลมหมุนเวียนสะดวก เพราะว่าทำให้ออกซิเจนในร่างกายนั้นสมบูรณ์ขึ้น แล้วก็มีการขับถ่ายของเสียออกมาได้ แต่ถ้าความคิดในการฝึกโยคะไม่ดี มันก็ทำให้การปฏิบัติการของเราไม่ดีด้วย เช่น คุณกำลังเครียดกำลังโมโหใครพวกนี้ แต่ก็เริ่มฝึกเลย มันเหมือนยังไม่ได้ขัดเกลาเลย เหมือนกับบ้านที่ยังไม่ได้ปัดฝุ่นอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะขัดเงาแล้วเนี่ยมันค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นการฝึกโยคะก็คือต้องค่อยๆผสมผสานกลมกลืนกันไป ยอมรับกับปัญหาของตัวเองที่เป็นอยู่ และดำเนินตามที่เขาสอน ครูคิดว่าน่าจะเป็นหนทางที่ไปต่อยอดไปได้เรื่อยๆ จนชีวิตจะหาไม่ ความล้ำลึกในการฝึกกับการพัฒนาจิตของตัวเอง นั่นคือถ้าเราพัฒนาจิตของตัวเองไปกับการฝึกได้ ให้มันสมานเข้าหากันได้อย่างดี เพื่อให้รู้ถึงทางสายกลาง เพื่อให้รู้ถึงว่าเรากำลังดำเนินในทางที่ผิดหรือถูก เช่น ถ้าเราก้าวขาไปข้างหน้า แต่เรากักลมหายใจไว้ แล้วเราก็มีความคิดเรื่องอื่นที่เรา มันทำให้สิ่งที่เราทำอยู่ปัจจุบันนะคะ มันผิดพลาด ทีนี้ถ้าเผื่อเราฝึกอันนี้ให้มันคม เช่นเรากำลังก้าวเดิน แล้วสติเราก็อยู่ที่การก้าวเดิน ใช่ไหมคะ ลมหายใจก็ไปตามกล้ามเนื้อที่เราก้าวเดิน อันนี้น่ะคือความคมตรงนี้แหละ อันนี้คือเสน่ห์ถ้าเผื่อว่าเราฝึกได้ สุขภาพที่ดีสำคัญมากค่ะ มากโดยที่สำหรับผู้สูงอายุอย่างครูนะคะ ต้องไม่เป็นภาระต่อผู้ที่อยู่ข้างเคียง เราสามารถดูแลตัวเองได้ แล้วก็เราก็ไม่ได้ยึดที่จะทำโยคะอย่างเดียว เพราะนั้นตัวโยคะยึดกล้ามเนื้อยึดลมหายใจเรา แต่เราต้องควบคู่ไปกับการปฏิบัติธรรมด้วยค่ะ ถ้าเรายังเกียจคร้านและไม่อยากทำอะไรเลย เวลาที่เราจะมีลมหายใจมันสั้นลงอะค่ะแต่ถ้าเรามีความรู้สึกดีกระฉับกระเฉงและที่จะทำอะไรให้เกิดประโยชน์กับตัวเองได้ ให้ถือว่าลมหายใจยังมีอยู่อีกนาน ไม่ควรหยุดที่จะฝึก ฝึกทั้งกายและฝึกทั้งใจค่ะ